สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางอัมพวันปันสุขปันใจ ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา สามสิบนาทีนะครับได้รับแจ้งจากญาติโยมที่โทรมาประสานเมื่อกี้ แต่ก็ยัง งงๆอยู่ครับงงอยู่ว่า ทำไมต้องรอ สองชั่วโมง นะครับแล้วจึงค่อยให้คำตอบ ช่วงนี้ก็เลยรอ ประสานงานจากญาติโยมอีกทีหนึ่งว่าทำไมต้องให้รอ ก่อนสองชั่วโมง ฉะนั้นตอนนี้เราทุกท่านที่กำลังติดตามชมทางอัมพวันปันสุขปันใจนะครับทาง YouTube อยากรู้นะครับขอทุกท่านกด ติดตามกดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ทำไมต้องรอถึงสองชั่วโมง เชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางอัมพวันปันสุขปันใจ ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา สามสิบนาทีนะครับได้รับแจ้งจากญาติโยมที่โทรมาประสานเมื่อกี้ แต่ก็ยัง งงๆอยู่ครับงงอยู่ว่า ทำไมต้องรอ สองชั่วโมง นะครับแล้วจึงค่อยให้คำตอบ ช่วงนี้ก็เลยรอ ประสานงานจากญาติโยมอีกทีหนึ่งว่าทำไมต้องให้รอ ก่อนสองชั่วโมง ฉะนั้นตอนนี้เราทุกท่านที่กำลังติดตามชมทางอัมพวันปันสุขปันใจนะครับทาง YouTube อยากรู้นะครับขอทุกท่านกด ติดตามกดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ทำไมต้องรอถึงสองชั่วโมง เชิญครับ เอามามามา ครับส่องไปอย่างสี่แหละมา ครับ ก็ต้องเตรียมเอาไว้นะครับ ก่อนที่จะเดินทางครับ เออเอายกไป อ่าครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวครับพ่อเด็ก โอ้บ่ทันเลย ไม่ทันไม่ทันครับ ก็ตอนนี้ถึงแยกวัดขุนก้องนะครับ เป้าหมายเราไปเรื่อยๆ ดูก่อนครับว่าจะไปยุติลงตรงไหนขณะนี้เวลาสามทุ่มสามสิบนาทีนะครับ ของวันที่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณแยกไฟแดงวัดขุนก้อง วัดป่าอัมพาวันนะครับ สามทุ่มครึ่งไม่รู้ไปไหนกัน เดี๋ยวไปดูกันครับ ไฟเขียวแล้ว
ว่าสิพากันไปเบิ่งคนนอนบ่ฮู้ตื่นเนี่ยมันเป็นจั่งใดซั่นนี่ <laughs> ได้ยินแต่เขาว่าเนี่ย
บ่ทันรู้เป้าเลยครับรู้แต่ว่ามาอย่างเดียว
อืม
ผู้ใดมักนอนก็นอนไป แต่ตอนนี้ยังบ่ทันรู้เลยว่าสิไปไสอยู่นี่ เอ้ามันคือดีแต่เนาะไฟเขียวตลอดเลยว่ะ
ทางเปิด
รู้การรู้งานอยู่เว้ย ว่าเราฟ้าวอยู่ มันยังบ่นไป
เด็กปานนี้รถก็ยังหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
ก็จั่งไทเฮานี่แหล้วว่าสินอนมันก็บ่แม่นมันก็ต้องเอาออกมาคือเก่า
ป้าเราพามา
อืม
ป้าสามป้าสาม
แม่ใหญ่สาว
ป้าสามพามาป้าสาม
คือวับๆแวบๆคือสิเที่ยวเข้าโรงบาลเนาะบาดนี้
บันไดวะนะ
เออ หาทางเก่าพุ่น
ทางเก่านี่แหละ
เออ
เอา
ทางเก่า ทางเก่า
เห็นป้ายบ่นี่โอ้อิหยังโรงพยาบาลนางรองบ่นี่
โรงบาลนางรองหยังวะ
ว้ายมาหยังน้อบาดนี้น้อ้
โอ ย แม่นคือเขาเว้าบ่มาเบิ่งคนนอนบ่ตื่น <laughs>
บักทางหน้านี่สิบ่ตื่นบ่เปิดไฟ
เออเออ นั่นแหล้วว่าคนสิว่าสิซ้ำเติม <laughs> สิตืม
โอ้ยน้อพี่น้องเอ้ย
หลอด
มาหยังละบาดนี้อ้อมข้างบ่บาดนี้ อ้อมทางข้างอีกต่างหาก เห็นเอาไฟทางเปิดบ่เอาหมอนี่มันบ่เปิดไฟไง
บ่กล้าซื้อหลอด ชีวิตมัน มันบ่แพงเท่าหลอด
ด้านหลังแล้วครับด้านหลังแล้วครับ
ฮอดแล้วด้านหลังโรงพยาบาล
ขณะนี้หลังโรงพยาบาลนางรองนะครับหลังโรงพยาบาลนางรอง สามทุ่ม อ้าว มองนั่นเลยเนี่ย ตอนนี้ก็เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีที่ห้องเก็บศพโรงพยาบาลนางรองนะครับ นะครับตอนนี้ด้านหลังนะครับโรงพยาบาลนางรอง ซึ่งเป็น ห้องเก็บศพนะครับอยู่ด้านหลังฉะนั้นก็ช่วงนี้รอเวลานะครับ ไอ้ที่บอกรอเวลาสองชั่วโมงก็คือหนึ่ง เพื่อความมั่นใจว่าผู้เสียชีวิตได้เสีย ชีวิต จริงแท้แค่ไหนนะครับฉะนั้นหมอ เขาก็ต้องรอเวลาสองชั่วโมงนะชัดเจนเรียบร้อยแล้วนั้นก็จะฉีดฟอร์มาลีนนะครับ ก็จะเคลื่อนมานะครับฉะนั้นก็ จะเคลื่อนมาณบริเวณด้านหลังตรงนี้ห้อง ตรงนี้นะครับฉะนั้นทาง อัมพวันปันสุขปันใจก็มารอรับ กลับบ้านนะครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วเด้อนะครับ ครบเวลาสองชั่วโมงที่รอแล้วสองชั่วโมงกว่า นะครับไป ก็ป่วยมาด้นแล้วล่ะครับ จะได้กลับบ้าน กลับบ้านเฮากลับบ้านเฮา เออ สาธุ อ่ากลับบ้านแล้วเด้อยมตีบเด้อ เออหอดเฮือนแล้ว นะครับ ครับบริเวณบ้านนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางญาติด้วยนะครับ ที่สูญเสียบุคคลในครอบครัวเป็นที่รักครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาครับก็เคลื่อนศพมาถึงบ้าน แต่เป็นที่น่าดีใจก็คือญาติพี่น้องก็มาเตรียมความพร้อมรอ นะครับแสดงถึงความสามัคคีความปรองดองในชุมชน นะครับก็ช่วงนี้ก็ เป็นพิธีการที่ทายกได้นำ ขอเข้ามานะครับและเพื่อจะนำ บรรจุในหีบแล้วก็ หลังจากนั้นก็เตรียมความพร้อมกันส่วนอื่นครับตอนนี้ก็ แสดงความเสียใจกับทางญาติด้วยนะครับ